นี่นะครับ เลขธูปพี่สมเพิ่นให้บ่าวหน่องจุดขอตาไข่ให้นะครับ โค้งสุดท้าย เพิ่นมีเลขมาฝากครับ แล้วเพิ่นก็ซื้อไว้แล้ว เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งมาฟังกันครับ ว่าเลขของเพิ่นคืออีหยัง งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 ครับผม โค้งสุดท้ายพี่สมครับ เดี๋ยวรอให้เลขธูปไหม้เบิดก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งสิมาฟังกันมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องมีเรื่องสิเว้าสู่ฟังนำ สาธุ สาธุ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม โค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง บ่ว่าเลข บ่ว่าความฝัน บ่ว่าอิหยังก็ซ่าง ให้เบิ่งไว้ แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ บ่าวหน่องบอกตลอดครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง มื้อนี้ครับ พี่สม เพิ่นให้เลขมาสองหางครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วสองหาง แล้วเพิ่นให้บ่าวหน่องจุดขอตาไข่ให้ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาอธิบายคลิปของตาไข่ว่าเป็นหยังเลขธูปคือเปลี่ยน หลายคนสงสัย หลายคนแอดไลน์มาด่าบ่าวหน่องโดยเฉพาะก็มี บ่าวหน่องบ่อยากเว้าหา แต่บ่าวหน่องอยากจะขอโทษครับ ขอโทษทุกคนที่เฮ็ดให้สับสน บ่าวหน่องตัดคลิป บ่าวหน่องบ่ได้เบิ่งอีหลี เลขธูปอันแรกที่บ่าวหน่องจุด มันมีเลข 8 ตัวเดียว บ่าวหน่องก็บ่ฮู้กันว่า เลขธูปตัวนี้เป็นหยังมันคือมีเลข 8 ตัวเดียว แล้วบ่าวหน่องก็บ่ได้ถ่ายรูปไว้ตอนเลขธูปไหม้หมด บ่าวหน่องก็นั่งรอจนเลขธูปไหม้ ก็มี 8 อยู่ตัวเดียวค่อนหล่อน บ่าวหน่องก็เลยจุดใหม่ บ่าวหน่องก็เลยบอกตาไข่ว่า จุดใหม่ พอบัดนี้ ตอนบ่าวหน่องตัดคลิปเนาะ บ่าวหน่องก็เอาเลขธูปตัวเลข 8 ตัวเดียวนั้นลงนำ บ่าวหน่องก็บ่ได้เบิ่ง อันนี้คือความสะเพร่าของบ่าวหน่องเอง บ่าวหน่องก็บ่ได้เบิ่ง ก็เลยมันสิมีติด 8 ไปนำ เลขธูปตัวแรก บัดนี้ก็มาเปลี่ยนใหม่เป็นเลขธูปอีกอันหนึ่ง บางคนบ่เคยคุยกับบ่าวหน่องเลย แม้แต่จะมาคุยเรื่องพระเรื่องหยังก็บ่เคยคุย แอดไลน์มาเทื่อแรกก็มาด่าบ่าวหน่องว่าบ่าวหน่องเป็นคนหลอกลวง ตั๋วบ่เนียน ธูปคนละมื้อ เฮ็ดอิหยังกะให้เห็นใจเอฟซีแหน่ เพิ่นไลน์มาด่าบ่าวหน่องเนาะ บ่าวหน่องกะขอโทษเพิ่นไป ก็แล้วไป พอเว้าแล้วปุ๊บบ่าวหน่องบล็อกเลยครับ บ่าวหน่องบ่ไว้โดนพอสองมื้อดอก หนักสมอง เฮาก็อุตส่าห์อธิบายไปแล้ว เพิ่นบ่รับฟังเฮาก็ซ่างเพิ่น บ่าวหน่องก็บล็อกเพิ่นไปแล้วครับ เรียบร้อย บ่จ่งไว้ บ่มีแคปหน้าจอ บ่มีหยัง แล้วนะบ่าวหน่องก็บ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นนำ มันสิเสีย ถ้าเป็นแอปอื่นนะ ถ้าเว้ากันด่ากันแบบนี้นะ ผมว่ามีการฟ้องร้องกันแท้ล่ะ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่แม่นคนแบบนั้นดอก อันนี้มาเว้าสู่ฟังซื่อๆ บ่าวหน่องก็ขอโทษหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่เฮ็ดให้ทุกคนสับสนนะครับเนาะ อย่าว่ากันเถาะ คนเฮามันก็มีผิดพลาดได้แหละครับ บ่าวหน่องบ่ฮู้อีหลี บัดบ่าวหน่องมานั่งเบิ่งคลิป มาเห็นคอมเมนต์ดอก จั่งฮู้ว่าบ่าวหน่องเอาธูปผิดดอกลง ถ้าบ่าวหน่องเว้าในคลิปแรกว่า สมมุติตัดคลิปไปแล้ว คลิปผิดเนาะ ถ้าบ่าวหน่องตั้งใจเฮ็ดให้มันผิด แล้วบ่าวหน่องไปเว้าในคลิปน่ะก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่นี่บ่าวหน่องเฮ็ดผิดแล้ว บ่าวหน่องบ่ได้ไปเว้าในคลิป บ่ได้อธิบายในคลิป มันก็เลยกลายเป็นประเด็นกันนะครับเนาะ มันเลยกลายเป็นประเด็นกัน มื้อคืนก็นอนบ่หลับดอก ย้อนอันธูปดอกเดียวนี่ล่ะ แต่ก็บ่เป็นหยัง ก็ถือซะว่าเพิ่นตำหนิเฮาเพื่อให้เฮาแก้ไข บ่ได้ว่าเพิ่นอิหยังดอก ก็ขอบคุณหลายๆ ครับเนาะ อ่ะ นี่แหละครับ เหตุผลที่บ่าวหน่องสิมาเว้าสู่ฟังก็เรื่องนี้แหละครับ ตื่นขึ้นมาได้รับข้อความของพี่สม เพิ่นทักมาหาบ่าวหน่องประมาณตี 2 ตี 2 ตี 3 เพิ่นบอกว่า พี่ซื้อเลขตัวนี้ไว้เด้อบ่าวหน่อง สองหาง ลองพิจารณาเบิ่ง ลองให้เอฟซีเบิ่ง เพื่อมีโชคไปนำกัน เพิ่นว่า เลขของพี่สมนะครับเด้อ 442 อันนี้คือหางแรก 442 หางที่สองที่เพิ่นมักก็คือ 445 อันนี้คือเลขพี่สมครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 ครับผม เลขพี่สมเพิ่นให้มา บ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง นี่เลขธูป ถ้าว่าบ่าวหน่องสิตั๋วคนนั่นบ่ บ่าวหน่องเอาเลขธูปตาไคร้ออกก็ได้ บ่าวหน่องก็จุดใส่กันเลย กับเลขธูปตาไคร้ เพราะว่าบ่าวหน่องจุดขอตาไคร้มื้อวาน มื้อเช้า นี่เช้าวันพฤหัส วันนี้เช้าวันพฤหัส บ่าวหน่องบ่ได้อัดคลิปไว้ล่วงหน้า บ่าวหน่องบางมื้อบ่าวหน่องก็อัดคลิปมื้อต่อมื้อ บางมื้อบ่าวหน่องก็อัดไว้ มื้อใดงานหลายบ่าวหน่องก็อัดไว้ มื้อใดงาน ถึงงานน้อยงานหลายบ่าวหน่องก็อัด นี่ครับ นี่คือวันเช้าวันพฤหัสนะครับ เมื่อวานวันพุธ มื้อนี้วันพฤหัสนะครับเนาะ แล้วก็บ่าวหน่องก็ลงคลิปไป มันเกิดความผิดพลาด ก็ถืกด่า ถืกตำหนิ บ่มีผู้ใดว่า บ่มีผู้ใดทักมาบอกเลยว่า ผิดแล้วเอาใหม่ มีแต่โทร มีแต่ไลน์มาด่าต่างๆ นานา ก็เลยเฮ็ดให้บ่าวหน่องนอนบ่อยากหลับปานใดมื้อคืนนี้ <laughs> คิดหลายอยู่ ก็เลยว่า เออ ก็มานั่งพิจารณา ขนาดเฮาจุดธูปต่อหน้าตาไคร้ ก็ยังว่าเฮาเป็นคนหลอกลวง คันเฮาเฮ็ดผิดหลายไปกว่านี้ เขาก็สิบ่ด่าเฮาไปกว่านี้บ่ ก็คิดไปในใจนะ อ่ะ เลขพี่สมนะครับเด้อ 442 กับ 445 เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปครับ ว่าเลขธูปพี่สมเป็นตัวใด เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวให้ไหม้แล้วก่อน ให้ไหม้หมดก่อน อันนี้ไหม้ยังบ่ทันเบิด ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พี่สมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยถูกกับตาไข่มาค่อนข้างจะหลายงวดครับ บ่ว่าจะเป็นเลขสองตัว เลขสามตัว เพิ่นถูกหลายครับ แล้วก็ถูกมาตลอด แล้วเพิ่นก็ซื้อเลขรายวันนำ งวดวังหันเลขที่ก่อนหน้านี้ เลขเพื่อนบ้านมันออก 962 เพิ่นก็ยังถืก เพราะว่าเพิ่นเคยจุดธูปเลขตาไข่ได้ 962 962 หรือ 692 งวดนะ เพิ่นก็ยังถืก เพราะว่าหยัง ความศรัทธา และเพิ่นเป็นคนมักให้อภัยคน เป็นคนเฮ็ดบุญ แล้วก็ให้อภัยคน อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับ นะครับ เลขธูปพี่สมนะครับ เบิ่งไปนำกันเด้อ เลขธูปพี่สมนะครับ นี่คือเลขธูปบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องจุดขอตาไข่เมื่อคืนเนาะ 731 แล้วบ่าวหน่องก็ให้ เอ้ย แล้วพี่สมเพิ่นก็ให้บ่าวหน่องจุดธูปขอตาไข่ให้ครับผม เลขธูปที่เพิ่นซื้อต่องวดไว้ก็คือ 442 กับ 445 ก็แตกสองตัวเอานะครับเนาะ แตกสองตัวเอา เพราะว่าความชอบความมักของคน มันบ่คือกันเนาะครับเนาะ เพิ่นให้บ่าวหน่องจุดขอให้ บ่าวหน่องกะจุดขอให้ครับ มักบ่มักกะอยู่ที่ดุลพินิจครับ บ่าวหน่องกะบ่ฮู้ดอกว่าเลขมันสิมาตัวใด ถ้าผู้ใดมักเลขของพี่สมกะซื้อไว้ ไผมักเลขของตาไข่กะซื้อไว้ครับ อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปไปนำกัน แล้วก็สรุปตัวเลขไปนำกันเนาะครับเนาะ นะ ถ้าบ่าวหน่องสิเอาเลขธูปตาไข่เอาออกก็ได้ แล้วคนก็สิสงสัยว่าขอมื้อใด คือจั่งบ่เห็นเลขธูปตาไข่ ขอมื้อนี้แหละครับ วันพฤหัสนี่แหละ ขอมื้อต่อมื้อนี่แหละ โค้งสุดท้าย วันศุกร์ วันเสาร์เลขก็ออกแล้วนะครับเนาะ เลขออกวันเสาร์ งวดนี้เลขออกวันเสาร์นะครับเนาะ อ่ะ เลขธูปพี่สม 540 นะครับ เลขธูปพี่สม 540 นะครับเนาะ เลขเพิ่นให้ต่องวดมา 442 445 อ่ะ ตรงกัน ขายกันนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 ครับผม ตาไข่บ้านบ่าวหน่องนะครับเนาะ เลขพี่สมครับผม ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ